สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามชมครับ วันนี้ก็แวะนักรบนิรนามฐานผีวังเปาครับ ก็ว่าจะมาขอหวยครับ วันนี้วันดีครับ วันที่ 25 กรกฎาคม 2566 ครับ เป็นวันพระขึ้น8ค่ำเดือน8ครับ กำลังค้นหานักรบอยู่ครับตอนนี้ครับ โอ้น้ำห้วยขึ้นเต็มเลยโอ้นักรบไปไหนเนาะ ไม่เข้าไปหรอวะ อ๋อบักแดงอยู่ตัวเดียว เอาดิกินเขาเนาะบักแดงเนี่ยเนาะ ลูกพี่ไปใส่เนาะ ก็ว่าแวะนักรบนิรนามครับ ว่าจะมาขอหวยครับ กำลังค้นหาอยู่ครับเดี๋ยว ไปใส่เนาะดิเนาะ หมาหิวเข่าแล้วเดี๋ยวแบบนี้ เอามึงโอ้ยงอนอยู่หันละมึงอ่ะ อ่ะเธอเอา นิ่งเลยนิ่ง เอาข้าวไม่มาครับ นักรบนิรนามฐานผีวังเปาครับ หมานักรบครับเนี่ย นิ่งเอาหนึ่ง หนึ่งสอง สามเอาละมึงเอาละโอ้มึงขุบเข่าแล้วเลยเอาตายแล้ว โอ้มึงกินอึดอยากไรมึงเนาะ ลูกเพียงไปใส่เนาะ โอ้ย ไม่ได้กินเข่าจักเหนื่อยแล้วเนาะ <laughs> ก็มาแวะมาอะไรครับมาสวนมา เอาข้าวมาให้หมาครับหมานักรบครับ อะไรไปใส่เนาะนักรบอยู่เนาะ โอ้ยฝนตกค่ำหมดเลยนี่ โอ้น้ำท่าดีครับหนองคายครับ น้ำท่าดีครับ เอามันอย่างหน่อยเนาะ ดำคือเหลืออยู่ว่ามันงูสะบัดเลย อยู่สินักรบอยู่เนาะ ยุ่งมาหาหมอโอ้มีมุงอยู่เว้ยหอยอยู่เออใครแน่ เห็นแตำหมวกเว้ยไปใส่น้อยเนาะ โอ้ บรรยากาศดีครับท้องทุ่งครับ น้ำท่าดีฝนตกทุกวันครับที่หนองคายครับ โอ้โทษโทษโทษ หวานข้าวตัวเห็นไหมโอ้ยมันตีใหญ่บ่เนี่ยเขาก็ได้ ตายเบิดบ่ปุ๋ยบ่ห้วยมันเด้ กำลังค้นหาครับตอนนี้ มาเถอะไปใส่น้อยเนาะ ป่าหรือป่าทึบครับวันนี้ โอ้ป่าทึบเว้ยพ่ะ
ดีแล้ว
โอ้ยมันหกเว้ย
ธรรมชาติ เขียวสดงดงาม
ฝนตก โอ้ป่าทึบไปบ่เด้
นี่ก็มี พระอรหันต์ทั้งห้า แล้วก็ แก้วมูตันจันตคาตหลวงพ่อคูณหลวงปู่ทวดเขาเป็นสักขีพยานเด้อ
เอาละบาดเดีเจอนักรบแล้วครับเด้
มา
มาขอหวยครับ
ขอตัวดีน้ำพ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทาง
เอาสวดมนต์หรอบ่
ให้มันคิดมันยำเด้ออาสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทโธลอมธัมโมลอมสังโฆลอมธัมโมลอมสังโฆลอม
สวดมนต์
พุทโธลอมธัมโมลอมสังโฆลอมอพุทโธเมนะโถธัมโมเมนะโถสังโฆเมนะโถพุทโธเมนะโถธัมโมเมนะโถสังโฆเมนะโถสาธุ มื้อนี้ก็มาขอโตดำโตดีนำเด้อเทวเทวดาขอให้มาเป็นสักขีพยานให้เด้อมีแก้วโมตันจันตคาตหลวงพ่อ ทวดหลวงปู่คูณแล้วก็ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อ
หลวงพ่อหยังไง หลวงพ่อไอ้นั่นมีบ่ หลวงปู่สวงมีบ่
หลวงปู่สวง
โอ้เทพ
จากห้อยเอสสารคามก็มานำกันอาสาธุ
หลวงปู่สวงเลย
ขอมีศักดิ์สิทธิ์ขอให้มันเคล็ดมันยำเด้อมื้อนี้เป็นอะไรก็ขอตัวดีนำพ่อแม่ครูบาอาจารย์
ครับ
ให้มันเคล็ดมันยำอาสาธุ
เอาละเดี๋ยวเจอนักรบแล้วครับเลยขอหวยครับ งวดที่แล้วก็ไม่ได้มาครับไม่เจอนักรบครับ นักรบไปใส่หลังงวดที่แล้ว
โอ้ไปไกลแล้วอาจารย์พุ่นละภูเรือนครไทยพุ่นละ
ไปไกลเขาป่าเขาดงโอ้ยจะไปใส่ดอก
ไปภูเรือไปนครไทยหอก็มาฮอด
คนคนนี้ลี้ลับครับ
ครับครับครับ
ค้นหาไม่ค่อยเจอครับ บางกลางคืนนี่เพื่อนเขาบอกว่ามากะมาอย่างกว่ามาส่องกบนะ ยืนอยู่ข้างๆก็มองไม่เห็นครับ ผีบังบดครับ <laughs> กลางคืนเป็นผีบังบดครับคนคนนี้ครับอำนาจลี้ลับมีครับ ความเชื่อส่วนบุคคลครับ เป็นแนวทางครับ ตอนนี้ก็จุดธูปเสียงทายไอ้ไข่ครับแม่นบ่นักรบนะ
ครับครับครับ ครับครับทูไอ้ไข่
ก็ รีบเร่งครับเพราะว่านักรบจะไปเก็บเห็ดด้วยบ่
ครับครับ
โอ้ยเกือบหาบ่พอเนาะ สิไปหาเก็บเห็ดทางไหนล่ะดิ
เพิ่งมาแต่ภูเรือนครไทยพุ่นแล้ว
โอ้ยนครไทย
<laughs>
สีสองหลักผุดตัวดาดา
ครับครับครับ
ไปไกลดอดโอ้ยขึ้นภูขึ้นเขาคนคนนี้ครับเดี๋ย
<laughs>
เกือบไม่เจอครับเดี๋ยเกือบไปออกไปหาเห็ดครับเดี๋ยค้นหา
ไปไหว้ ธาตุสีสองหลักพุ่นอาจารย์
ถ้าพระธาตุสีสองหลักผุดเนาะ จุดธูปไอ้ไข่แล้วครับ ตอนนี้ครับเนี่ย เสียงทายธูปไอ้ไข่ครับ ศาลนักรบนิรนามทหารผีวังเปาครับ งวดที่แล้วผมก็ไม่ได้มาครับ ท่านวังเปาตบหูผมอื้อไป2 อาทิตย์ครับเดี๋ยว ไอ้น้อง ทำมากนะมึงเดี๋ยวกูมีเรื่องนะว่าท่าน ขออนุญาตครับท่านครับ ผมมาขอเจตนาดีครับ ไม่ได้ เสียดสีใครครับ ไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองครับ ขอโชคขอลาภครับท่านครับ ขออนุญาตครับ ท่านวังเปาครับ โอ้ท่านวังเปามาแล้วครับขนลุกเลยพี่ผ้า
ครับครับครับ
โอ้อำนาจลี้ลับมีครับ ความเชื่อส่วนบุคคลครับ คนคนนี้ครับ โอ้ธูปใบไข่กำลัง ลงมาเลยครับนี่ ผมว่าเป็น1ครับนี่1 2เหรอมันทำไมเป็นงั้นเหรอ เป็น1นะ ไม่ใช่เลข1ก็เลข2ผมว่าเนี่ย ไม่ชัดครับ อยู่ริมๆครับ ท่านที่ติดตามชมดูเอาเองครับ โอ้ยพี่อะไร <laughs> ก็ศาลนักรบครับนี่ ช้าง เจ้าชีวิตก็ยังอยู่2 เชือกเลยเนาะ
ครับครับครับ
ก็ ดอกไม้ยังนี่ดอกก็เดินดอกว่านบ่นี่ ดอกว่านไฟเป็นบ่
ครับ
โอ้มีดอกว่านไฟด้วยดิแม่โอ้ดอกไม้ป่าครับ <laughs> เป็น1นะขึ้นแล้วครับ1ครับนี่อะไรเป็นอย่างนั้นแหละ ความเชื่อส่วนบุคคลครับ ไม่ชัดครับ พี่พาว่า17บ่พี่พา
ครับครับ
โอ้อย่ามันงวดนี้บังครับ มีเงาบังครับ ขออนุญาตครับ ท่านบังเปาครับอย่าบังเลยครับ โอ้มัน เป็นเลข7เหรอยังมี7มี7เหรอ127บ่อะไร พอข้างบนมันเป็นคล้ายๆกับเลข1กับเลข2เด้อ ข้างล่างเป็นเลข7มันไม่เป็นเงาครับไม่ชัดครับงวดนี้ครับ โอ้พี่พา
7นั่นแหละอาจารย์
7วะ
ครับ
ก็ดูครับ ท่านที่ติดตามชมครับท่าน FC ที่อยู่อุดร อำเภอไชยวานก็ดูครับที่นครพนมก็ดูด้วยครับ ก็เคยถูกอยู่ครับแล้วแต่ดวงครับแล้วแต่โชคครับ บุญบารมีถึงก็ได้ครับงวดนี้ครับ งวดที่แล้วไม่ได้มาครับ <laughs>
มันเป็น 9หรือ7อาจารย์
เอาจะว่าไปสั่นบ่
เบิ่งคักดู
เอามัน เอาแล้วกระชับพื้นที่แล้วควนขยงแล้วตอนนี้เอาแล้วบาดนี้ เอาแล้วเอาแล้ว นะโมล้อมธัมโมล้อมสังโฆล้อมแล้วเอาแล้วกระชับพื้นที่แล้ว กำลังออก3ตัวครับ โอ้ยผ้า ขออนุญาตท่านวังเปาควนขยงเลยครับเนี่ยโอ้แต่ ไม่รู้ควันมาจากไหนครับเนี่ย เอาละ ท่านวังเปาอนุญาตแล้วเนี่ยอย่าบังเลยครับท่านครับขออนุญาตครับ ความเชื่อส่วนบุคคลครับไม่ใช่เรื่องงมงายครับ ก็เคยถูกอยู่ครับแล้วแต่ครับแล้วแต่โชคครับ บุญบารมีถึงก็ได้ครับ เอ้า อันที่สามไม่มีเว้ยผ้า <laughs> เป็นเหล็กยังมือจักเอ้ย เอาบังเว้ยเอ้า ควรขยงไม่ชัดครับเลยโอ้อะไรวะ ทูบไอ้ไข่ไม่ชัดเลยนี่ เดี๋ยวดูใหม่ครับเดี๋ยวให้คนมาดูหลายๆคนครับ
98
เมียนบ่เหล็กหนึ่งได้ข้าง
41198
เอาแล้วดูหลายตาหลายอันนี้เนาะอ๋อ198บ่ มี8ด้วยเนาะ
198
198 128บ่ผมดูมันเป็นหนึ่ง
2 แม่น1 1 1
หนึ่งข้างบนเด้
2มันต้องเป็นที่หัว
ครับใครครับคาครับเงียนไปป่ะ โอ้ยเป็น8เว้ย ก็ช่างก่อสร้างที่นี่ดูเป็น8ครับ โอ้ยผ้าทูบไม่ชัดครับเด้
ครับครับครับ ขอโทษหลายๆเพราะมันโมซัดตอนนี้นะ
มันยังไงไม่รู้นะท่านบางเปาจะไม่ให้แล้วเจ้าที่เจ้าทางผมขออนุญาตนะครับ มาบังครับไม่มีเลยครับนี่ ก็ดูหลายคนก็บอก198อะไร8มาครับ9ก็มาครับ <laughs> สับซ้ายสับขวาหมุนเอาครับ2ก็ยังมีครับ1กับ2มาครับแต่ มันเป็นเงาเป็นอะไรก็ดูเอาเองครับ ข้างบนผมว่าเป็นเลข1นะ บางคนก็ว่าเป็นเลข2ไม่รู้นะ198เลขสวยอยู่ครับ อะไรวะมี8มี9ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับ เป็นบ่อยผ้า <laughs> ทั้งไกลและไกลครับก็นักรบนิรนามฐานผีวังเปาครับ ก็สวัสดีครับขอให้โชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนครับสวัสดีครับ